น่าคิด ใหญ่น่าจะมีห้าเลยครับตัวนี้ ใหญ่ จับมือไปก่อน วาง วางตรงนี้เลยหมายค่อนข้างรกนะครับ ริมฝั่งคือลำบากนะ งาใหม่วะ อืมโดน
อยู่บ่
ยูยูชะโด ชะโดชะโด
ดูไงไหม ดูอยู่บ่
ดูอยู่ ชะโดนะครับผม วิ่งมาซัดเลยเมื่อกี้
ไงอยู่บ่หลง
ใหญ่ใหญ่ โอ้โห มาซัดเลย กล้องออกก่อน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าโอ้ย กลัวหลุดยิ้วหายเลย ฝั่งนี้ ให้ดูปลาก่อน ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ อันนั้นไม่ขีบนะ ไม่ขีบนะไม่ขีบนะ ได้ได้ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา gripper ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ หันกล่องเลย ไงวะ วิ่งมาซัดเลย กระชากไปเลย
โอเค
แป๊บหนึ่งนะ
วิชะโดดำสิวะ
ไปห้าเลย
กัดยังล่ะ
ศรพิษ
โอ้ เอาอีกแล้ว
โอ้โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ขึ้นมา
อยู่อยู่
ขึ้นมาอู้ไงวะ นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละ
ไซส์ใหญ่เลยครับผม
อู้หาวะ
ขาอ่อนเลย อืม
หาเบิ้งนั่งนั่ง
มีมีห้าแน่นอนด้วย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง ป๊าด
เหมือนกล้องนะ อยู่อยู่อยู่
อย่าหลุดเลย
โอ้อยู่อยู่อยู่
นี่อย่าปาก
โอ้ โดนนะครับโดนยินได้ โอ้คลองเล็กๆไม่น่าเชื่อว่ามีไซส์นี้นะครับ ดูครับ ดำปึ๊ดเลย แรงดีมาก โอ้ น่าจะมีห้านะครับตัวนี้ ใหญ่มากนะครับ ดำปึ๊ดเลย กัดเป็นนิวศรพิษนะครับ นิวศรพิษสีแดงนะครับ กัดเหยื่อยางนะครับเหยื่อยางก็กัดนะครับ เกี่ยวขอบปากนะเมื่อกี้ สะบัดหลุดไปแล้ว สงสัยต้อง จับเหงือกละ gripper สะบัดหลุดเลย อ่ะจับเหงือกแล้วกัน ครับ ไซส์น่าจะมีห้าเลยครับตัวนี้ ครับ ชะโดใหญ่นะครับกัดนิวศรพิษนะครับ ภาพไม้ เป็น ไม้สลายนะครับเริ่มตายนะครับ ตีเหยื่อยางนะครับ เหยื่อพวกเหยื่อไม้นะครับ action ไม่ออกนะครับ ก็เลยเอาเหยื่อยางตีครับ โดนครับศรพิษ สกิดเป็นตายบายนะเป็นหนึ่ง ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ